Ford Ranger กระบะอเมริกันพันแกร่ง ออกรถ หนึ่งร้อย บาท ค่างวดเริ่มต้นที่ ห้าพัน สวัสดีค่ะ โบค่ะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ และวันนี้มาตามคำเรียกร้องเลยค่ะ เอางานตามหามาให้แฟนเพจทุกท่านกันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะโบมาพร้อมกับพี่ยักษ์ใหญ่ สอง สี สอง สไตล์ค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับ Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus HiRider ค่ะ เป็นตัวยกสูงนั่นเองนะคะ เป็นงานที่คุณตามหา และวันนี้ราคาน่าจับต้องมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่สีขาวคันนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบสีขาวต้องคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ สีขาวเดิมทั้งลำเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ความเท่ด้านหน้ากันเลยค่ะ และด้านหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แถบสีดำขนาดใหญ่แบบนี้เลย ให้อารมณ์เท่บึกบึนมากๆเลยนะคะ และโคมไฟหน้าของเขานะคะ ที่ออกแบบมาอย่างสไตล์เท่ดุดันไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเลยนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อความเท่ที่ด้านข้างกันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ มาด้วยความเท่ของยาง Maxxis นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ เท่ๆแบบนี้เลย ดอกยางแน่นๆ แบบนี้ใช้งานไป สามสี่ ปียังไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ และด้านข้างของเขานะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างมาให้แบบนี้ และอุปกรณ์ตกแต่งจากโรงงานนะคะ เดิมจากโรงงานเลย แจ้งเครื่องยนต์รถนะคะ สองจุดสอง นะคะ เป็นเกียร์แบบ หก สปีดค่ะและกระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นกระจกมองข้างสีดำนะคะ แต่ปรับเลนด้วยระบบไฟฟ้านะคะ และแน่นอนค่ะ คันนี้เป็นตัว HiRider นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ มีสกีบันไดด้านข้างนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์ตกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยค่ะ ใช้มือลูบตะเข็บตรงแนวนะคะ ไม่บาดมือแน่นอนค่ะ รับประกันให้เลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีประวัติชนที่ด้านข้างมาแน่นอนค่ะ และด้านข้างของด้านท้ายรถคันนี้นะคะ ติดสติกเกอร์นะคะ HiRider นะคะ ซึ่งแสดงว่าคันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีการทำสีแก้ไขสีด้านหลังตรงนี้แน่นอนค่ะ และสำหรับ Ford Ranger Open Cab คันนี้นะคะ เป็นกระบะยกสูงนะคะ ไฟท้ายของเขาก็ให้ไฟท้ายมาแบบ Multi Reflector เช่นเดียวกับไฟหน้านะคะ และแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ด้วยกันชนท้ายนะคะ มีกันชนท้ายมาให้ อาจจะใช้งานเพิ่มเติมคือเหยียบขึ้นกระบะได้เลยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ Ford นะคะ ให้ตัวอักษรขนาดใหญ่นะคะ เป็นตัวอักษรแบบเดียวกับที่กระจังด้านหน้ารถเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู option ภายในของคันนี้กันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ควบคุมกระจกนะคะ ทั้งสองบานฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ แต่ว่าฝั่งคนขับนะคะ เป็นระบบแบบ auto jump นะคะ ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ และแน่นอนนะคะ นอกจากความสะดวกสบายในการใช้งานแล้วนะคะ อุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ของเขาก็จัดมาให้แบบเต็มเช่นเดียวกันค่ะ มีถุงลมนิรภัยคู่มาให้นะคะ ฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งข้างเลย และโทนภายในของเขานะคะ ให้มาด้วยโทนสีดำนะคะ ให้อารมณ์แบบเท่ดุดันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และตัวเครื่องเสียงของเขานะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี ขนาด สี่ นิ้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถใช้งานได้เลย หรืออยากจะเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ หรือว่า AUX นะคะ ก็มีช่องเชื่อมต่อให้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งข้างนะคะ ด้วยช่องเสียบไฟ อี พี Outlet สิบสอง โวลต์ นะคะ มีมาให้ สอง จุดเลย เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดนะคะ ทั้งแรงและก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ เล่นเส้นสายลวดลายมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมารักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ และเป็นเบาะผ้าที่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ และวารันตีความใหม่ด้วยเลขไมล์เลย เลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปนั่งที่เบาะหลังให้ชมความกว้างกันนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ขึ้นมานั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นลงง่ายด้วยสกีบันไดด้านข้างนะคะ และแน่นอนค่ะ ด้านหลังเบาะแคปนะคะ ใครที่บอกว่ารถแคบนะคะ แคบนะคะ แต่ว่า Ford Ranger นะคะ โบการันตีความกว้างให้เลยนะคะ ว่ากว้างมากๆ แล้วก็นั่งสบายมากๆนะคะ แน่นอนค่ะ เดินทางไกลไม่เหนื่อยไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องคันนี้กันค่ะ และแน่นอนค่ะ Ford Ranger เป็นอะไรที่คุณผู้หญิงตัวเล็กใช้งานง่ายสะดวกมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีโช้คค้ำฝากระโปรงที่ด้านหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะ แบบเกียร์ หก สปีดนะคะ และเครื่องยนต์คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ จุด Mark คิว ซี อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ และที่คานด้านหน้านะคะ ก็มีแผ่นสติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ แผ่นสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะ ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะคะ สวยๆเลย โอเค เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คันสีแดง แล้วสรุปราคาให้ที่ท้ายคลิปนะคะ โอเคค่ะ เรามาถึงคันสีแดงแล้วนะคะ ใครที่ชอบจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะคะ มาดูกันที่คันนี้เลยค่ะ สีแดงสดอย่างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้และที่แตกต่างจากคันสีขาวนะคะ ก็ที่กระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาจะให้มาด้วยสีเทาเข้มๆแบบนี้นะคะ เพื่อตัดกับตัวสีรถนะคะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีแดงนะคะ ก็เลยให้กระจังหน้ามาแบบสีเทานะคะ และโคมไฟหน้าเช่นเดียวกับคันสีขาวนะคะ เป็นโคมไฟหน้าแบบ multi-reflector ค่ะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเท่ที่ด้านข้างกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ ซึ่งออกแบบมาได้อย่างลงตัวกับตัวรถมากๆเลยนะคะ เป็นแม็กเดิมอัลลอยจากโรงงานขอบ สิบหก ค่ะ หายางใส่ได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ และที่ด้านข้างเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะแสดงนะคะตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เป็นเกียร์แบบ หก สปีด และมีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างมาให้แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้คือเดิมจากโรงงานนะคะและสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างสามารถปรับเลนด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แต่กระจกมองข้างจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ และคันนี้นะคะมีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมมาค่ะ มีกันสาดที่ประตูมาให้แล้วนะคะ ที่ประตูหน้าและประตูแคปนั่นเองค่ะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวยกสูงนะคะ คันนี้เป็นตัวยกสูง มีสกีบันไดด้านข้างเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานให้เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวคันนี้ดูเม็ดอาร์ตกันนิดนึงค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยแต่เข็บตรงแนวไม่บาดมือแน่นอนนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวโบให้ดูแผ่นเพจกันนิดนึงนะคะ จะอยู่ที่คานเสา บี นะคะ ฝั่งคนขับนะคะ เรียบๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะคะ มีมือเปิดนะคะ สีดำด้านแบบนี้มาให้นะคะ ซึ่งเป็นมือเปิดขนาดใหญ่เลยนะคะ ป้องกันการหนีบมือแน่นอนค่ะ แต่คันนี้นะคะเพิ่มเติมมานะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามที่ด้านบนมาให้ และมีไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังให้กันชนท้ายนะคะ ตรงรุ่นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู option ภายในกันค่ะ และสำหรับภายในของคันนี้นะคะ เรามาดูความสวยกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใหม่มากๆ เจ้าของเดิมใช้งานรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ภายในดูสวยสะอาดมากๆเลยค่ะ และแผ่นบังแดดของเขานะคะ ยังมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่นะคะ มี serial number อยู่ครบเลยนะคะ ใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามาดูกันที่กระจกนะคะ กระจกที่ประตูทั้งฝั่งคนขับเอง แล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างนะคะ จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ และฝั่งคนขับนะคะ จะเป็น auto jump ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายๆสะดวกสะดวกเลยค่ะ ปรับเลนกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องเสียงกันนะคะ ใครที่ชอบฟังเพลงนะคะ Ford ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เพราะว่าให้ลำโพงนะคะ มาถึง หก จุดกันเลยทีเดียวค่ะ และเครื่องเสียงของคันนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ไม่ว่าจะบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะพิเศษเลยสามารถเล่น CD MP3 ได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อ AUX หรือไม่ว่าจะเป็น USB ได้ง่ายๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายๆสะดวกสะดวกเลยค่ะ ใครที่ชอบฟังเพลงนะคะ คันนี้ให้อุปกรณ์มาครบครันแน่นอนค่ะ และพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถกดเพิ่มเสียงนะคะ เปลี่ยนโหมด รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะคะ ก็สามารถใช้งานที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนั่นเองค่ะ และระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ให้กุญแจรีโมทแบบ Immobilizer นะคะมาให้เนาะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่ที่ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งข้างมาให้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ระบบเบรกของเขายังเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เบาะแคปกันนะคะ ว่ากว้างขนาดไหนนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะในแคปนะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะอ่าช่องระหว่างศีรษะไปจนถึงหัวเก๋งนะคะ คือห่างมากๆนั่งแล้วให้ความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อ่าจากเบาะหน้านะคะ มาจนถึงหัวเข่านะคะ ไม่ชนกันเลยนะคะ คือห่างมากๆ และตัวเบาะของเขาเองนะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการทำความสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ บ้านไหนนะคะ ที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ขึ้นรถแล้วมีเลอะเทอะนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ดูภายในดูความกว้างดู option กันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ มีโช้คค้ำฝากระโปรงนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์สวยมากนะคะ มี warranty ให้นะคะว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะน็อตในตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่เคยขยับนะคะ เพื่อการซ่อมแซมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตที่คานด้านข้างฝั่งขวา หรือว่าน็อตฝั่งซ้ายน็อตฝากระโปรงนะคะ สีสวยเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่มีการซ่อมแซมเครื่องยนต์หรือไม่มีประวัติชนมาแน่นอนค่ะ แต่มีน็อตเพียงตัวเดียวนะคะ ในเครื่องยนต์คันนี้ที่ขยับ นั่นก็คือน็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโบปิดให้ชมความสวยกันอีกรอบนึงนะคะ และสำหรับ Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง XL Plus HiRider ทั้ง สอง คันนี้นะคะ วันนี้นะคะให้ราคาพิเศษเฉพาะคนที่ดูในคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ทั้ง สอง คันเลยนะคะจำหน่ายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และวันนี้นะคะใครที่มีเครดิตดีนะคะ โบให้เลยค่ะ ออกรถเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และวันนี้พ่วงโปรโมชั่นเด็ดๆไปให้ค่ะ นั่นก็คือผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะคะ คุณจะได้ผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียง ห้าพัน เท่านั้นค่ะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ และออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ วันนี้มีบริการไปทำสัญญาให้ถึงที่บ้าน และจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการจัดส่งรถแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะ ใครที่สนใจทั้งสองคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ